ครับเราอยู่ในเกม Potion Craft ซึ่งในครั้งนี้เราจะมาเป็นนักขายยากันบ้าง ผมไม่ได้หมายถึงยาอย่างนั้นนะ โอเค เรื่องราวการเริ่มต้นของเรามาดูสิท่านคือนักปรุงยามือใหม่ออกท่องโลกเพื่อค้นหาลิขิตของตน หลังจากเดินทางมายาวนาน ท่านก็ได้พบสถานที่สำหรับประกอบอาชีพในที่สุด ท่านพบบ้านร้างเก่าหลังหนึ่งที่ขอบของเมือง ดูจากอุปกรณ์ปรุงยาและสวนแล้ว เจ้าของเก่าเคยเป็นนักปรุงยาแน่ๆแต่ฝุ่นที่จับหนาและสภาพของบ้านชวนให้คิดว่ามันถูกร้างมานานแล้ว ท่านได้ตัดสินใจเปลี่ยนบ้านหลังนี้ให้เป็นร้านขายยาหลังจากทำความสะอาดและเตรียมการอยู่หลายวัน ร้านก็พร้อมต้อนรับลูกค้าเรียบร้อยแล้วได้เวลาฝึกทักษะการปรุงยาของท่านแล้วได้เวลาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองแล้ว เริ่มมาง่ายๆเลย เราต้องเอาเทอราเรียใส่ลงไปใช่ไหมอ๋อใส่ลงไป อ่ะสองอันใส่สองอัน อืมอืมอืมแล้วก็อันนี้ใส่สองอัน อ่ะ ผมไม่ได้ทำอุปกรณ์จริงนะครับพี่ แล้วก็พ่นไฟสมบูรณ์แบบน้ำยาของเราเสร็จแล้วน้ำยาฟื้นพลังชนิดอ่อน อืม เสร็จแล้ว เอ่อคือเราสามารถตำครกได้เอ้ยตำโอเคตำเออก็ก็ถูกแล้วอืมอืมเสียง เสียงเขาทำมาดีนะ เอ่อจะว่าไปอาร์ตเขาก็ทำออกมาดีเหมือนกันก็เอ่อของตัวพื้นให้ลูกค้า ลูกค้าครับไม่ต้องห่วงครับ อันนี้เรารับประกันว่ากินแล้วท้องเสียแน่นอน จากนั้นให้เอานี่มาตำอ่ะ แล้วก็พ่นไฟแล้วก็สามารถบันทึกสูตรลงไปในอันนี้ได้ อืม เสร็จแล้ว ทุกๆวันจะมีผู้คนจากทั่วทั้งเมืองและทั้ง <coughs> ทุกๆวันจะมีคนจากทั่วทั้งเมือง และกระทั่งคนจากต่างเมืองด้วยแวะมาซื้อหาน้ำยาวิเศษชนิดต่างๆ งานของท่านคือการปรุงยาในห้องปฏิบัติการและขายยาให้กับลูกค้า น้ำยาหลายชนิดปรุงขึ้นด้วยวัตถุประสงค์เฉพาะอย่าง แต่ก็ยังเป็นการดีหากมันมีน้ำยายอดนิยมติดร้านไว้บ้าง หากลูกค้าชอบน้ำยานั้น พวกเขาจะแสดงท่าทางออกมาอย่างชัดเจน อันนี้สามีของข้าล้มป่วยมาสักพักแล้ว และยิ่งอาการหนักขึ้นอีก ตอนนี้เขาลุกขึ้นยังแทบไม่ได้เลย เขามีไข้เหงื่อออกมาก ท่านมียาใดๆมารักษาสามีของข้าบ้างไหมเอ่อน้ำยาฮิวครับ อืม มา ก็ อืม อืม <laughs> เอาขายร้านค้าเอาขายไป ลูกค้าต้องการน้ำยาชนิดเสนอขายเอาเราสามารถต่อรองราคาได้ เดี๋ยวเราอ่านก่อนว่าเขาเป็นไร ข้ากำลังเดินตามถนนครุ่นคิดเรื่องของตัวเองอยู่ แล้วก็ทั้ง โอ้แล้วก็ทั้ง <laughs> แล้วก็ถังต้นไม้จากไหนไม่ทราบก็หล่นลงมาเข้าบนหัวข้าพอดี ดีนะที่ข้ามันก็เป็นกะโหลกหนาอยู่แล้ว ไม่งั้นคงคุยกับรากมะม่วงแล้ว แต่ตอนนี้หัวข้าปูดเหลือเกินอ่ะ ต้องการอะไรมาทา แล้วมันยังจะหายดีงั้นต่อรองราคาเลยแล้วกัน ปุ๊บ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 โอเค ต่อรองราคาง่ายๆฮะขายราคาสิบสองบาท ท่านคงเตรียมยาให้พร้อมสำหรับลูกค้าทุกรายไม่ได้ อย่าห่วงเลย ท่านสามารถกลับไปที่ห้องปฏิบัติการ และสร้างน้ำยาที่พวกเขาต้องการได้เสมอ ไม่มีเวลาจำกัดนะ เพื่อให้ท่านได้ใส่ใจกับสูตรยาได้อย่างดี ลูกค้าจะไม่หัวเสียออกจากร้านไปหรอก มา ครับไปที่สวน และเก็บของที่เราต้องใช้กัน ลูกค้าต้องการยาพิษนั่นหมายความว่าท่านต้องปรุงยาอ๋อ ยาพิษเหรอ อ่านก่อน สวัสดีพวกหนูมันระบุกระท่อมของข้าน่ะ ทั้งๆที่ข้าก็เลี้ยงแมวเอาไว้นะ เจ้าแมวนั่นเอาแต่อยู่บนตู้ นั่งดูพวกหมูทำอะไรก็ตามอำเภอใจ ข้าเลยอยากจะได้น้ำยาเบื่อหนูสักขวด คงง่ายกว่าที่ข้าจะวางยาหนูพวกนั้นแทนที่จะรอให้แมวโง่นั่นไล่จับ อ๋อ คุณไม่ใช่ทาสแมวนะ เริ่มจากการที่เราต้องทุบอันนี้ก่อนใช่ไหมอ่ะไป แล้วก็โคนนะ แล้วก็อันนี้ปึ๊บ โอเค เจอละ ปรุงน้ำยาให้เสร็จแล้ว เราต้องบันทึกไหมอ่ะ เอาบันทึกสักหน่อยแล้วกัน โอเคครับ อันนี้ครับ เอาไปให้แมวของคุณกิน เอ้ย ไม่ใช่ให้หนูของคุณกินนะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ต่อรองราคาสักหน่อย ปึ๊บ อืม โอเค เมื่อลูกค้าสุดท้ายออกจากร้านไปแล้ว ท่านก็สามารถพักผ่อนในห้องนอน มันอยู่ข้างบนห้องปฏิบัติการ ไปที่ห้องนอนเพื่อจับ ไปที่ห้องนอนเพื่อจบวันนี้ เออ จับอะไรล่ะ ไปนอน แต่งานอาร์ตเขาสวยนะ แม้กระทั่งตอนคืนยังสวยเลย มันดูเป็นหนังสือภาพดีนะเฮ้ยเรามาปรุงยากันต่อเลยไหนลูกค้าคนแรกของเราเป็นอะไร สวัสดียามบ่ายเมื่อวานนี้ ทั้งที่งานเลี้ยงของเพื่อนข้า ข้าดันกินซุปร้อนๆจนลิ้นข้าพองไปหมด ตอนนี้ข้าลิ้มรสอะไรไม่ได้อีกเลย แต่ข้าเป็นคนที่มักษา ข้าต้องคอยตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ลิ้นข้าใช้การไม่ได้เสียแล้ว ท่านมียาอะไรรักษาลิ้นข้าหรือเปล่า อืม ยารักษาลิ้น ก็คงเป็นน้ำยาฮิวหรือมั้ง ตามปกตินะ น้ำยาฮิว เออ ผมต้องไปดูที่สวนก่อน อ่า นี่ไง เต็มไปหมดเลย ต้องมาเก็บทุกวันนะเนี่ย เออ พืชพวกนี้โตไวดีนะ ผมอยากได้น้ำยาสามดาว พอจะทำได้เปล่า อืม อืม แล้วก็ไปทางฝั่งนี้ อืม มัน มันจะได้ไหม เอ้ย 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 ค่อยๆฮะ อ่า สามดาว โอ้ สามดาวตั้งแต่วันแรกเนี่ย สุดยอดไปเลยนะเนี่ย อ่ะ บันทึกสูตรยา ได้สามดาวแล้ว ใช้ของไม่เยอะด้วย มาดูลูกค้าหน่อย นี่ครับคุณลูกค้า สามดาวเลยนะคุณลูกค้า แพงนะครับคุณลูกค้า ได้เงินมาสามสิบบาท มา จัดมา อันนี้เขาต้องการอะไร ข้าต้องการน้ำยาที่ช่วยให้ข้าจุดไฟเตาผิงได้อย่างรวดเร็ว จุดไฟเตาผิงได้อย่างรวดเร็ว จัดไปครับคุณผู้หญิง ป๊อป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  นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เอาไป นิดนึง น้ำนิดนึง โอเค สาม เรียบร้อย บันทึกสูตรด้วย โอเคครับคุณผู้หญิง นี่ครับ น้ำยาของคุณ ขอต่อรองหน่อยนะ ก็มาสิบสองบาท จัดไปเลย โอเค คุณตกปลา คุณต้องการอะไรครับ สวัสดี ข้าเพิ่งออกไปตกปลาที่ทะเลสาบในป่ามา ข้าเหวี่ยงเบ็ดออกไปแล้วปลาก็งับเหยื่อทันที ข้าสาวรอกเข้ามาแล้วพยายามดึงมันออกจากเบ็ด แต่ปลานั่นฟันแหลมคมชะมัด มันกัดมือข้าแล้วสะบัดตัวกลับไปลงในน้ำ มือข้าโดนกัดไป มือข้าโดนโดนกินเลยเหรอมือยังอยู่สองอันเลยที่นี่จะตกปลายังไงเล่ามือยังอยู่สองอันครบอยู่เลยหรือมันกัดนิ้วน้ำยาฮิวทุบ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 เอ้ยเดี๋ยวอย่าทุบทำไมเรามีอยู่แล้วเออนี่ไงปรุงยาสูตรนี้ง่ายๆฮะไป นี่ครับน้ำยาฮิวของคุณลูกค้าสามสิบสองบาทจัดไปไงท่านเป็นนักปรุงยาหน้าใหม่ละสิข้าเป็นนักสมุนไพรประจำท้องถิ่นข้าเก็บรวบรวมพืชพันธุ์และนำมาขายอยากเห็นของมีของที่ข้าขายไหมข้าว่าน่าจะมีของที่ท่านสนใจไหนดูซิในสวนหลังบ้านเรามีไหมโอ้โหเกลี้ยงเลยงั้นเอาเจ้านี่มาโอ้เงินเราเยอะอยู่แล้วรวยๆเฮงๆครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทท่านต้องการอะไรอีกไหมไม่มีอะไรอีกแล้ว ข้าขโมยแฮมจากร้านเหล้ามาเมื่อวานนี้ข้ากินไปแล้วมันทำให้ข้าเกิดอาการอาหารเป็นพิษข้ารู้สึกเหมือนจะป่วยท่านช่วยข้าได้ไหมอ่าอาหารเป็นพิษเหรอครับ อาหารเป็นพิษไหนดูซิน้ำยาฮิวช่วยได้ไหมมันมันเกี่ยวกันไหมน้ำยาฮิวไปลองก่อน ได้ปะ เฮ้ยได้ได้น้ำยาฮิวทำได้ทุกอย่างเลยเว้ยต่อรองราคาสักหน่อยปั๊บโอเคห้าบาทขายในราคาสามสิบสองบาทข้าต้องการน้ำยาสำหรับดับไฟในบ้านหรือในไร่ของข้าน้ำยาดับไฟ มันเป็นยังไงเอ่องั้นเราต้องรัศมีการมองเห็นนี่ต้องอัพสูงอยู่นะตอนนี้รัศมีการมองเห็นเราค่อนข้างเยอะนะน้ำยาที่ทำให้มันดับไฟได้อะอะไรอ่ะอ๋อนี่ไงพืชชอบน้ำนี่ไงอันนี้มันเป็นพืชชอบน้ำงั้นเราลองใช้นี่ดูอันนี้วางตรงนี้ก่อนแล้วกันเอาตัวพื้นครับลูกค้ากินได้อืมจัดไป นี่ไงข้างหน้ามีน้ำยาอันหนึ่งฮะรบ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 อืมอ่ะประมาณนี้ไป แล้วก็เทน้ำปึ๊บหนึ่งแล้ว สอง ยังไม่สามฮะต้องเอามันขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้มันไม่ตรงฮะอืมเอาขึ้นไปก่อนโอ้เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหไปเออเอาใหม่ เอาไป ไป เอ๊ะที่ได้แล้วอ่ะ มันไม่สามอะเอาใหม่เอาใหม่ไม่สามเราไม่เอามาใส่ไปก่อน อ่าใส่ไปอีกอันหนึ่งค่อยๆฮะ ตรงนี้ปึ๊บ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 สาม โอ้ยเฮ้ยเหลือสามอันแล้วนะสูอืมอืมอืมทุบเหมือนโกรธใครมาบลึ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 บปุ๊บ เออชอบที่ฮีปุ๊บอ่าได้ละเสร็จแล้วครับกว่าจะได้เนี่ยเสียเยอะเนี่ยขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยสิบเอ็ดบาท เอาไป โอเคครับก็ถึงเวลาสมควรแล้วคนไหนชอบการดูดยาก็อย่าลืมรอติดตาม part สองนะครับ